สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาที่ออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยๆค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ มีขนาดเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ หน้ากว้างของที่ดินค่ะ อยู่ที่ สามสิบหก เมตร แล้วก็ความลึกนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสอง เมตรค่ะ ที่ดินนะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ นสสี่จ ไฟฟ้าน้ำประปาก็มีพร้อมเลยนะคะ
และราคาขายนะคะ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ค่ะ อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท
ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าจะติดกับถนนหินคุกค่ะ และหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ส่วนในแปลงที่ดินค่ะ ล้อมรั้วคาวบอยไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นรั้วคาวบอยสามชั้นด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังล้อมรั้วลวดหนามค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เมตร และยังอยู่ไม่ไกลนะคะ จากถนนลาดยางค่ะ ห่างเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตร และยังอยู่ใกล้กับถนนทางหลวงค่ะ หมายเลข สามสองศูนย์หก ด้วยค่ะ ที่ดินนะคะ เหมาะทำเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ปลูกบ้านนะคะ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศ และใกล้ๆกับแปลงที่ดินนะคะ ยังมีเพื่อนบ้านค่ะ มาปลูกบ้านอยู่ด้วยนะคะ ที่ดินยังอยู่ใกล้กับเซเว่นค่ะ ห่างเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร บรรยากาศดีนะคะ อากาศสดชื่นปลอดโปร่งค่ะ ร่มรื่น เรามาดูเรื่องการเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้กันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับเรื่องการเดินทางค่ะ ขับรถมาจากถนนทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์หก นะคะ ขับเข้ามาเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร จากตลาดสดจอมบึง สิบเอ็ด กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ มีขนาดเนื้อที่ หนึ่ง ไร่นะคะ ราคาขายค่ะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท สามารถติดต่อสอบถามนะคะ หรือนัดดูที่ดินเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง นะคะ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ เข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ